ช่วงล่างย้วยท้ายร่อนหน้าไวแก้ไงเดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับ อยู่กับคลิป JS1 Master นะครับ วันนี้รถลูกค้า Chevrolet Colorado นะครับ ปี 2018 นะครับ เป็นตัวสูงเนาะขับ 4 เข้ามาปรึกษาเราเกี่ยวกับอาการช่วงล่างย้วยนะครับ แล้วก็มีอาการหน้าไว JS1 Master ก็เลยแนะนำให้ลูกค้าติดเป็น JS1 Balance Arm นะครับ ล้อหน้าแล้วก็ล้อหลัง JS1 Balance Arm นะครับ หน้าหลังเป็นตัวกันโคลงนะครับ ก็สามารถช่วยให้การถ่ายเทน้ำหนัก เวลาเข้าโค้งเปลี่ยนเลนทำได้ดีขึ้นนะครับ ลดอาการโคลงลดการท้ายร่อนท้ายย้วย รวมถึง JS1 Balance Arm ล้อหน้าเนี่ยก็จะช่วยทำให้การเข้าโค้ง หรือการควบคุมพวงมาลัยนะครับ มีความคมมากขึ้น แล้วก็ตอบสนองได้ดีมากขึ้นนะครับ การติดตั้งนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะตัว JS1 Balance Arm เนี่ยทั้งหน้าหลังเนี่ยก็เป็นสินค้าตรงรุ่นนะครับ ไม่จำเป็นต้องดัดแปลงอะไรเลยนะครับ ก็สามารถติดตั้งได้เลย ไม่ต้องมีการดัดการเจาะการเชื่อมใดๆนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับผมสำหรับ Chevrolet Colorado คันนี้นะครับก็ได้ไปทดสอบขับเรียบร้อยนะครับอาการโยกโยนก็ดีขึ้นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดช่วงล่างนะครับ ของแต่งต่างๆนะครับ ก็สามารถเข้ามาใช้บริการที่ Grip JS1 Master ได้เลยนะครับ EP หน้าจะมีอะไรก็ติดตามชมกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ